สวัสดีครับ สวัสดีวันสงกรานต์นะครับ วันนี้วันที่ สิบสี่ เมษายนนะฮะ ปี สองห้าหกแปด เอาละครับ วันนี้เราจะมาคุย เรียกว่าปัญหาได้ไหม ผมว่าปัญหานะ กับตัวนี้นะครับ Honda dax ST หนึ่งสองห้า ตัวนี้เป็น Limited Tamiya นะครับ ที่ผมใช้มานับเดือนก็น่าจะเข้า สอง ปีนะครับ มันเป็นปี ยี่สิบสาม นะ ถ้าปีนี้มิถุนาก็ประมาณ สอง ปีนะครับ ตอนนี้อีกไม่กี่เดือน ปัญหานี้จริงๆมีมาปีหนึ่งแล้วนะครับ ผมก็ทนขับ แต่ผมไม่รู้ว่าเป็นปัญหาใหญ่แค่ไหนนะ จริงๆว่าจะเอาเข้าศูนย์ ซึ่งก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องปกตินะครับ เรา service กันตามรอบตามไมล์ คันนี้เนี่ย เดี๋ยวให้ดูไมล์ก่อน ผมต้องบอกเลยว่า ไมล์คันนี้นี่ใช้น้อยมากนะ สามพันสี่ร้อยแปดสิบ กิโลนะครับ สามสี่แปดศูนย์ กับระยะเวลา สอง ปีนะ สามพันสี่ร้อย โลนี่วิ่งน้อยมากนะครับ แทบไม่ได้วิ่งไม่ได้ออกทริปนะครับ ก็ใช้ใช้ประจำวันนะครับ ทั่วๆไปเลยนะฮะ ปัญหาคืออะไร เปลี่ยนน้ำมันเครื่องปกตินะครับ ผมเปลี่ยนถ่ายน่าจะเรียกว่าทุกพันสองพันโลด้วยซ้ำเปลี่ยนไปประมาณน่าจะสามถึงสี่รอบนะห้าร้อยโลผมก็เปลี่ยนพันโลสองพันโล เมื่อกี้เพิ่งเปลี่ยนสามพันโลนี่แหละ ผมเพิ่งเปลี่ยนไปนะครับ นี่ปัญหาอยู่ตรงนี้ครับ ไม่รู้ว่าท่านอื่น มีปัญหากับผมไหมเกียร์นะครับ คือผมไม่รู้ว่ามันเป็นเสียงปกติไหม เดี๋ยวจะให้ฟังนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไมค์มาจ่อใกล้ๆนะครับ เข้าเกียร์ อ่ะจะประมาณนี้ ทุกท่านน่าจะพอได้ยินเสียงความแตกต่างนะครับ คือปกติเสียงเกียร์มันก็เข้าปกตินะครับ แต่มันจะมีเสียงแป๊กๆ มันอาจจะดังปังๆก็ได้ครับ ทิ้งท้ายมาตลอดเลย ก็ไม่ทุกครั้งนะครับ ที่เข้าเกียร์ต้องต้องบอกก่อน แต่ว่าพอผมลองลองเขย่าดูเมื่อกี้ เสียงมันออกมาค่อนข้างชัดนะครับ เมื่อกี้เอาไมค์ไปจ่อให้ใกล้ๆนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราขับ ต่อให้เราขับอยู่บนถนนนะ มันก็ยังได้ยินชัดอยู่นะครับ มันดังแบบ อือหือ คือรู้แหละว่ามีปัญหา หรือไม่มีปัญหาไม่ทราบ ไม่ใช่เสียงโซ่ ไม่ใช่เสียงอะไรครับ เสียงตอนเข้าเกียร์เลยนะครับ อันนี้ทั่วไป อ่ามาละ เห็นไหมครับ มันจะปังๆนิดนึงนะครับ อันนี้ก็เป็นปัญหาหนึ่งแล้วกันนะ ก็มาพูดคุยกัน ท่านใดมีประสบการณ์แบบนี้บ้างกับการใช้ เอส ที หนึ่งสองห้า DAX นะครับ เอามาคุยกันหน่อยนะครับ ผมยังไม่ได้ปรึกษายังไม่ได้คุยกับใคร จริงๆมันเป็นมาเนี่ย ผมว่าผมว่าปีหนึ่งก็คือประมาณสัก สองพัน โล ผมก็ว่าจะน่าจะเจอแล้ว แต่ผมก็ปล่อยปละละเลยนะครับ เดี๋ยวจะไปเข้าศูนย์อยู่นะครับ เลยเอามาเอามาลองคุยกันดูก่อน ถ้าได้เจอปัญหาก็ลองมาดูนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูที่ศูนย์ว่าแก้ปัญหาได้ไหม นะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาทำคลิปสรุปให้อีกที แต่ถามว่ายังขับได้อยู่ไหมขับได้อยู่นะครับ ขับได้ปกติเลยเข้าเกียร์ถอนเกียร์ไม่มีวืดไม่มีว่าว ถามว่าให้ข้อมูลนิดนึงผมผมไม่ได้เหยียบเป็นเป็นเป็นคลัตช์บ่อยนะครับ ไม่ค่อยนะครับ แบบว่ามันจะเป็นเกียร์วนใช่ไหมเราสามารถเหยียบค้างแล้วก็สามารถเบิ้ลเครื่องแบบเป็นคลัตช์ได้นะ ผมไม่ได้ค่อยได้ทำนะฮะคือมีบ้างแต่ไม่ได้ทุกครั้งนะครับ ไม่บ่อยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูกันก็ถือว่าเรามาปรึกษากันดูนะครับ ท่านใดมีข้อมูลหรือเพิ่มเติมแจ้งแจ้งผมหน่อยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะต้องเข้าศูนย์อยู่ดีนะฮะก็เอามา คุยกันอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวสรุปให้ โอเคครับ คลิปนี้ขอบคุณมาก เอาไว้เจอกันขอบคุณครับ สวัสดีครับ